สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Rainbow Six Siege นะครับ วันนี้มี Operation ใหม่นะครับ Iana กับ Oryx นะครับ ไปดูกันเลยครับ
Everyone's running from something. But the darkness within can't be vanquished by distance. It can only be tempered by finding something to run towards. And the promising light of new horizons.
เข้ามาหน้าเกมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้ Iana ครับ เป็นตัวละครใหม่ของ year 5 นะครับ จะมีด้วยกัน2ตัว นี่นะครับ อันนี้ skin สำหรับคนที่ได้ซื้อ year 5 นะครับ ปืนของ Iana นะครับ ARX 200 ปืนเดียวกับ ตัวอะไรวะ Nomad ใช่ใช่ และนี้ก็ G36C ปืนเดียวกับ S อันนี้ Oryx MP5 กับ Space 12 ไปดูในตัวเกมกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูหน้าต่างก่อน นี่หน้าต่างแพทใหม่ครับ แล้วก็ด่านโอไลกอน เอ้ย โอเลกอน นะครับผม เขาทำใหม่
ไม่
เดี๋ยวเลือกด่านโอไลกอนได้เลย กดเลยแล้วกัน
ไปวัยรุ่น
ไปลองดูกันหน่อยสิ
มันเป็นตัวใหม่ได้แล้วนี่ใช่ปะ
ไป ขอลองเล่นตัวใหม่ก่อน ยังไม่ได้เล่นเลย แอสมันก็มี skin ใหม่ Tomb Raider
ไหนดูซิ
ตัวละครอื่นบางคนยังไม่มีเลย แอสแม่งมี2 skin แล้ว
อ๋อ
เพื่อจะลองสร้างชีวิตดูบ้าง
มาละ นี่ไง วางระเบิด
จัดไป ไม่น่าจะมีแต่คนเล่นด่านนี้แล้วนะ
มา ใช่ไง เอ้ยขอตัวใหม่ตัวใหม่ มา Oryx
อ่าฮะ
โอ้ยเสียงเฮี้ย
โอ้โหเสียงอะไรวะน่ะ
ทหารใหม่ <laughs> อู้ยเวล200เอาว่ะอ้าวแม่งเปลี่ยนเป็นสโมกแล้ว
<laughs> ทีมเรามีปีศาจสีน้ำเงินด้วย
<laughs> ไหนใคร
ไอ้บาวโปรอ่ะ
<laughs> ปีศาจสีน้ำเงิน วะ เฮ้ยจริงๆมันต้องมีด็อกนะเว้ยกูเล่นตัวเนี้ย
Secure the area.
เพราะว่าใช่
Keep the bombs protected.
ใช่ถ้าชนอ่ะ
เขาว่ามันชนกำแพงเลื่อนรถ
ใช่ชนแล้วเลือดจะลดไป10ด่านงงๆระเบิดตรงนี้ให้หน่อยดิ ใครระเบิดได้อ่ะ แฮมแฮม มาระเบิดให้หน่อยเนี่ย
Bomb location compromised. Plan accordingly.
ระเบิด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  ซื้อเปลี่ยน ตึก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 
Down to 10 seconds.
อ๋อไอ้เหี้ยแทบไม่โดน
5 seconds to insertion.
อ้าวบันไดหาย What the fuck?
<laughs> คือกูบอกแล้ว
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
อ๋อยังไม่ได้เล่นฟอสเลย ขอเล่นก่อน
ข้างบนอ่ะไอ้ฟอกข้างบนห้อง ใต้ดินแม่งเปลี่ยนไปเยอะเลย
ใช่
คิดถูกจริงๆที่เล่นคอม <laughs> วิ่งรอบบ้านเลย โคตรงงเลยระบาด
โคตรงงแล้ว
เห็นกระตาเดียว
จ้วงได้แล้วเหรอเย็ดเข้
อ้ากูตายจ้วงได้ปุ๊บตายหาเลย
มีคนอยู่บนหัวคน
<coughs>
ไม่ใช่ทางนี้เหรอ ตรงไหนวะ
โคมาเล่นกล้องอะไรของมันแล้วเนี่ย
มาแล้ว
Be advised, Op 4 has located a bomb.
เข้ามาแล้ว
ไม่เชิงอะไม่เชิง
ก็มันไปไหนไม่รู้อ่ะ
ก็ได้เกมกลับแต่ไม่มีคนออกมาก่อนครับ
รอเล่นควิกแม็กอ่ะเป็นไร
ข้างบนตรงนี้ก็โดน
ไอ้ทำเกมกลับมาขึ้นอีกแล้ว
อ๋อลงควัน ลงควันมาเข้ามา
เอ้า
ทำร้ายก้อยโคตร
Op 4, last stop standing. One friendly remaining.
วู้
บ้า
Friendly's victorious.
นี่ขจัดไป 3 แล้วเหรอ
ยังไม่ได้ชนเลย
โอ้3คิวเลยเหรอเอาเรื่องเอาเรื่อง
ยังไม่ได้ใช้ skill จะมาลองใช้ skill สักหน่อยโอ้โห ไป
อ้าวมันปรับให้เล่นห้องซ้ำไม่ได้เว้ย เอ้าไอปีศาจเสียเงินมันแย่งตัว
ก็ดีแล้วไงมันเห็นมึงเล่นกะไงแฮม
หัวมัน
Oryx แม่งหน้าเหมือนลิงเลยว่ะเฮ้ยกูบูลลี่
เชื่อบุลลี่จริง แน่บุลลี่ กูเลยหมอให้
สุดยอดมีหมอ กูได้ชนอย่างเมามัน หมอมันฮิว เท่าไหร่วะ
Secure the area. Keep the bombs protected.
40มั้ง
เนี่ยมึงดูใต้ดินดิเฮียอย่างงงเลย
อุ้ย ปืน AMG มันปรับใหม่
ไอ้เฮียใต้ดินอย่างงงเลย
สับเลี่ยนไป
ระเบิด Impact
Op 4 located a bomb.
แม่ง ยิงแทน
Protect it.
รีวิวทำเรื่องอะไรวะคดีเวิร์กแล้ว
โอ้ด่านใหม่
ฮึบฮึบ
โยนอ้าวไม่มีอ๋อฝั่งตรงนี้
ฮึบ เชี่ยงงไปหมดแล้ว งงไปหมดแล้ว
10 seconds. Down to 5 seconds.
อะไรเปลี่ยนคอมพอร์ต ครับ
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
อ้าวมึงแย่งกูอ่ะไอ้สารชั่ว
ตรงนี้ปิดไม่ได้เหรอวะ อ๋อ
Op 4 has
มีฟอสอยู่
ตรงเนี้ย
located a bomb.
ตอนนั้นนั่งอันตราย
กูหมดแล้วอ่ะ
โคตรน่ากลัวเข้าตรงนั้นได้ว่า
โหที่ตรงนี้แม่งที่ติดเลนฟอร์สเยอะมากเลยอ่ะ ติดไม่ถูกเลยเธอไม้เจาะไหนอ่ะ
โอ้ย
ข้างบน ตรงนี้มา ตรงนี้ก็มา วุบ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  เอาเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หมอหมอฮิวตัวเองอยู่นายอยู่ไหน หมอกำลังไปหา
เร็ว ระวังระวังที่กูติ๊ก เอายิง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  เออ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูพุ่งว่าวไอ้สัตว์
Op 4, last operator standing.
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
อุ้
Op 4 eliminated.
หลังกูเหรอ
ย
Successful.
เออ ไอ้นายดีนะมึงก้มถ้ามึงไม่ก้มมึงตายอีกนะ
<laughs>
ไอ้เชี่ย <laughs> ดีนะมึงก้มผิดเลย
เอาวะกูได้ลองอีกตัวละ มา เต๋าผิวเผือก ไก่บ้านใคร
We need to locate a bomb.
เสียงโดนมันแปลกๆว่ะ
ที่อยู่ในโรงแรม
รอเดี๋ยวว่ะ
ชั้นสองไม่มีอ่ะ
แมปแรกของ Rainbow Six กำลังจะจากเราไป
ชั้นสองไม่มีอ่ะ ใต้ดินแน่เลย
ก็ว่างั้น
ใช่ใช่ใช่ใต้ดินใต้ดิน มาเลยมาเลย
10 seconds to insertion.
เจอละ
Your drone has found a bomb.
ซีชั่น
5 seconds to go.
อุ้ยมี Oryx ด้วยไอ้ สัตว์
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ระวังโดนทุ่มกันนะ
เออ เฮ้ยชุดอะไรอ่ะชุดขอยสีชุดสีขาว
Reloading ammo.
ชุดกูอะ แฮมแฮม ไปห้องไอเนี่ยไอเหี้ยงงด่าน
ไอ้โอ้ ไอ้ สี
ไอตีอ่ะ
เออ
อืม เอ้าใครตายอีกอะ
You have dropped the defuser. The defuser has been recovered.
ไป
ตาย
ปึ๊บ อ๋อ
เดี๋ยวแล้ว Let's go
เอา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 
โอ้ย โอ้ย โลกไอ้นี่มันโลก
เกินไปไอสัตว์ เอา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 ไอเหี้ยแม่งยิงยับเลยอะไรเนี่ย
โอ้ โห โอ้โห
Must recover the defuser.
เฮีย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เรื่องสองน่ากลัวจริงๆ เรื่องสองน่ากลัวจริง
The defuser has been secured. One friendly operator remaining.
ๆคนเรื่องสองน่ากลัวจริงๆ
เหี้ยเกินไปเกินไปไอสัตว์
ขวา
โอ้โอ้
โอ้โหซ้ายก็มี
อ๋อ
All friendlies have been eliminated.
ได้เลยดิ
ฮะ นี่แฟนมึงเหรอ
เจ๊ว่าไงวะ ไม่ใช่ พ่อแม่แม่งปล่อยชิบหายกูสงสารลูกเลย สงสารพ่อแม่ดิสงสารน้ำเหี้ยลูก
เนี่ยพอบุกแล้วเป็นอย่างเงี้ย
สมเพศ
เวลสองแม่งยิงหมดเลย ยิงทุกอย่างที่เกาะที่ขวางหน้า Sorry first game of this season ว่ะ
Need to use your drone to locate a bomb.
ชืบเสียงโดนแม่งนิ่มๆยังไงไม่รู้อะแปลกๆห้องไหนวะเนี่ยเอา
Drone has located a bomb.
อุ้ยอีกแคป
ชั้นหนึ่งเหรอ โอ้โห
Your drone has found a bomb.
แคส กลับมาแล้ว แคสกลับมาแล้ว โอ้โหงี้กูโดนโล่มันตัวไอ้นี่โฮโลแกรมกูก็แตกแล้วดิ
10 seconds. Insertion in 5 seconds.
เออ ตัวมึงแพ้เมนด้วยนะ
You found a bomb. Make your way to its
เลยไม่ชนะ
แพ้แพ้
location and defuse it.
นะกูต้องไปพร้อมกับมึงเว้ยให้ร่างปลอมมึงนำแล้วกูตาม
ก่อนอื่นต้องตีอันนี้ก่อน ไป
นำไปเลย
ว้าว ยิงไม่ได้
กูยิงได้เชื่อกูปะล่ะเออเปิดได้
เปิดดิ เปิดดิ
อุ้ย ไม่อยากจะเชื่อพอกูหยิบ
เกินไปเกินไป อ๋อลาดลาดลาด
เอาเหรอโทษโทษ
อ่าฮะ
Spotted. You must recover the defuser. Defuser is now secured. 1 op 4 remaining.
แผน กูนี่หว่า
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
ปึ๊บ วิ่งดูหน่อย ทางไหนอะ
กูมาแล้วเจ๊กแล้วเจ๊กแล้ว
โอ้
Op 4 neutralized. Mission successful.
Oryx
กูยิงลาปลอมยิงลาปลอมมึงแล้วกูเสียแต้มเลยนี่หว่า
ใช่หรอ
10 แต้ม
ใช่ใช่เสียไป10 แต้ม
ชนะอ่ะ
ชนะเรา
น่าโหลด คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยครับ นี่เป็นคลิปแรกของผม ฝาก ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กด Subscribe ของผมด้วยครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ